กราบสวัสดีและสบายดีบ่ว่า FC ฝั่งไทยและฝั่งลาว บ่ว่าพ่อๆแม่ๆอยู่เมืองนอกเมืองนากะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสัญญาเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือมื้อนี้บ่าวสัญญาสิไปเยี่ยมยามครอบครัวสองแม่ลูกพี่น้อง ได้ยินข่าวแว่วๆทั้งสองบ่าวพรเพิ่นว่าสิได้เฮือนใหม่เลยพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ไปสืบถามลองเบิ่งว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้อง หลังจากบ่าวสัญญาก็มาบ้านมาสองก็ดนเติบพี่น้องเอ้ยบ่ได้อัน ขึ้นไปหาทีมงานเนาะเพราะว่าเดินทางบ่ได้พี่น้องฝนตกเนาะบัดนี้เฮาสิได้เดินทางขึ้นก่อนโอเค พี่น้องไปติดตามนำกันเลยโอเค เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาก็อยู่ที่ตลาดจุดซุ่มแหล้วเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหลายมื้อหลายเว้นก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันถนนหนทางมันก็ลื่นอีกอย่างก็ฝนตกต่อเนื่องพี่น้องเอ้ยโอ้โธ่เพื่อสิได้ฮอดจุดซุ่ม เอาเป็นหนึงนี่ เป็นได้เจฝนตกแห้งบ่อยู่พี่
แห้ง
คืนนี้ตกบ่
บ่ได้ตก
บ่ได้ตกอ๋ออยู่ฝนตก น้ำขึ้นสิเว้าบ่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้มาฮอดจอดถึงเนาะ ตอนนี้เฮากำลังซื้อเครื่องสิเดินทางไปบ้าน ครอบครัวส่งแม่ลูกก็ว่าแม่นพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาก็ถือว่าฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหรือว่าฮอดกระต๊อบเพิ่น โอ้โธ่ บ่ฮู้ว่าอัน ฝนตกแห้งหรือบ่ทางนี้เนาะพี่น้อง เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดี
โอ้ไปได้เมื่อคืนนี่ พ้นมีอยู่บ่คืนนี่หรือว่าบ่มี
คืนนี้บ่มีวานนี้มี
มีจักมื้อพ้น
สองมื้อ
สองมื้อ
มื้อซืนนี่ก็
อยู่พ้นจนน้ำสิท่วมได
โอ้อันนี้ก็น้ำมันลงแล้ว
น้ำลงแล้วเนาะ
วานนี้ลายวานนี้มืดมือเลย
ไปได้น้องแน่นหนาเฮิงไปได้สิไปเข้าโรงเรียน
มื้ออื่น
มื้ออื่น
โดย
เธอว่าเกียมพร้อมแล้วเนาะ
โดย
อ๋อเอาอายซื้อมาฝากขนมมา
ขอบใจ
ขอบใจ
แตง
ละลาย
โดยพี่น้องเอ้ย
สูงๆดีมีแฮง
เฮาก็บ่ได้มาหาแต่ดนแหละเนาะ
โดย
ก็คือทางบ่าวสัญญาเมื่อบาทแล้วก็พ้นตก ถนนหนทางก็คือว่าแหละเนาะ หนทางดีหมดเนาะเพราะว่าเพื่อสิได้มาฮอดเนี่ยก็โอ้ยพลาดไต่พลาดเนื้อพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
เป็นได้ได้ยินข่าวแว่วๆว่าสิได้บ้านอยู่แล้วบ่ เพิ่นว่าได้ทางบ่พร
จังหวะ กี่แม่นคือสิแม่นเหรอวะ
ยังบ่ทันฮู้เทื่อเนาะ
โอ้ยังบ่ทันฮู้แจ้ง
ได้ยินแต่เพิ่นว่าเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยว่าทั้งอัน
สาธุคันบันไดสาธุลูกเอ้ย
สาธุเนาะ
โดย
เฮ็ดกินหยังแม่นี่ฮะ
แกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้
โดย
ไผไปหานี่
หาเอง
เอาอีหยังนี่ฮะ
ใบเกาะใส่ให้มันจืด
เอา
แล้วใบมะขามใส่ไปให้มันแล
มันเกี่ยวอยู่บ่
โดย
โอ้ใบก้อยนี่ใส่ให้มันจืด
โดย ใบมะขามหั่นใส่ไปให้มันแลลูกไม้ให้มันแล
บ่ให้มันแล
โดย
ให้มันเป็นดังเดิม
โดย
ไผมาเฮ็ดให้อันนี้ฮะ
แม่เฮ็ดเอง
<laughs> โอ
แม่ไปตัดไม้มื้อน่ะมื้อซืนนี่แม่ก็เฮ็ดเองนั่นแหละนี่
้พี่น้องเอ้ย ไปตัดใหม่อยู่ไส
โอ้อยู่ห้วยพู้น
กินนะแม่กินยังอันนี้ฮะคือว่าจับกินจับกินกินข้าวป่น
กินข้าวปุ้น
อ๋อน้องเงินหนาหิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ยได้ยังกินข้าวเช้า
กินข้าวปุ้น
แกงเป็ด
แกงเป็ด
เด้อ
โดย แกงเป็ดบ่าวลาซื้อ
โอ้บลาซื้อมาให้
โดย
ไปได้สว่างอยู่บ่ใส่ไผ่นะฮันแหละ
สว่าง
สว่าง
โดย
เห็นมาเลยกระตอบในเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
วันนี้ก็วินหัวมืดมือ
เจ้าหันใด
โดย
เอาคือว่าวินหัวแม่เป็นอะไร
ลุกตื่นมาเมื่อเช้าแล้วก็เป็นวินลายตาแล้วก็บ่ได้หนึ่งจำเขาให้แน่นนาหนึ่ง
ให้แน่นหน้าหนึ่ง
โดยเบาลาไปซื้ออันนะยา
ไปได้ยามิ่งอยู่บ่ยา
เบาลาซื้อแล้ว
ยายังละสื่อ
เอาเด้อ
เอามาเบิ่งดู พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นว่าเจ้าซักอยู่บ่ยานั้นยาอัน ยังไรเพิ่นว่ายาบำรุงเลือดหั้นนะ
บ่
ยาวิตามิน
บ่ได้ซัก
เพราะว่ามันเฮ็ดให้เลือดบ่อยากงามและมันอยากอันนั้น เป็นวินได้พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซัก นี่ก็
โอ้เมื่อคืนเมื่อวานนี่บ่เป็นวินฮะ
ว่านี่มันมือเลย
เป็นวินมันเหม่อบ่
เลย
ใช้ยายังเพิ่นซื้อมาให้
ไม่ใช่เลย
เบิ่งๆๆพี่น้องเนาะ ถึกแล้วถึกแล้ว มียากันซี่
นะ
แล้วก็
ที่นี่
ยาปลาร้ายานั่นเนาะ
นี่อันนี้ยาเจ้ามื้อนั้นอันนี้
โอ้อันนี้ยาคอย
นะ
ยากันซี่นี่ก็แม่นเนาะ
โดยนี่ก็แม่น ลดความดัน
ลดความดันแม่น
โดย
ใช้เขียนไว้ซะ
อันนี้ดีกระเพาะอันนี้
ยาวิตามินซี
โดย
เอาวินหัวอีกเนาะ
โดย
เอาสู้ๆสู้ๆแม่
มันตกมืดมือหวาน อันนี้ก็ยาดีกระเพาะเขาว่ายาดีกระเพาะมันค่อยซื้อในจุด อย่าเปิดนะ
เจ้ากินอยู่บ่นี่ฮะ
อันนี้ฮะกิน
กินตอนใดเพิ่นบอก
ใส่หน้ากับน้ำ ข้อมือหนึ่งแล้วก็กิน
ใส่น้ำข้อมือหนึ่งแล้วก็กิน
โดย อันนี้ก็กินแล้วกินข้าวก็กินเม็ดหนึ่ง
อันนั้นแล้วกินข้าวกินเม็ดหนึ่ง
โดย
ไปได้พ้นบ่ได้พระบ่มื้อนั้น
เปียกและ
เปียกหมดเลย
พระนั่นได้พระที่ผู้โดย
พระบ่ทางนั้น
โดย
โอ้เห็นน้องเอ้ยคิดว่ามันสิบ่พระดอง
พระนั่นแหละ
คือว่าอันทางใต้มันตกมามีแต่พระแต่ทางนี้
เพราะว่ามัน เดี๋ยวเห็นว่ามันโตงมันอันนี้ค่อยเอาอันนี้ใส่อีกเอาไม้อันนี้ใส่
โอ้จะไปเก็บอันนี้ใช่อันนี้ฮะเก็บอันใหม่นะฮะ
ไป ไม้นะฮะอันนี้ฮะ อันนี้มาค่อยไปตัดนี่ มัน
แม่นพี่น้องเอ้ยบ่คันมีบ่อนตัดก็เฮาอยากเฮ็ดดีๆอยู่แต่ว่าเฮามันบ่มีหม้องตัด
ไปตัดเอาอยู่พุ่นแหละ
เพราะ
คันสิเฮ็ดมื้อหน้าแม่จังสิตัดมาให้
โอ้แม่ตัดได้นะ
ได้
ถ้าแม่ตัดได้ตัดมาปะแล้วเด้อ
โดย
บ่าวสัญญาสิเฮ็ดให้ไม้ใต้ได้นี่เนาะ
ได้ ไม่ตาย
ไม้หยังอันนี้แม่
ไม่ซอกไผ่
ไม้สังไพ่เขาเจ้า
ซอกไผ่ดาวอันในโฮม
โตที่มันใต้เนาะ
มันตายแบบไฟไหม้แล้วก็ คอกับเพิ่นเอาให้โตเป็นกับเพิ่นเอาให้คือกัน บ่อยากเอา
โตเป็นเกาไหเนาะ
มีแต่ใบเพิ่นแหละเฮ็ดอันนี้ไม้หมดละ
บ่คันว่ามีไม้ดีๆแหน่ก็เฮาสิเฮ็ดตัวดีให้อยู่
ตก โตเป็นโตนี่หันอันนี้ไม้ในบ้านหันหายมันนั้น ตามดำ
ไปได้หิวข้าวแล้วบ่
บ่
กินแล้ว
บ่ กินลิ้น
โดย
กินกับเบาลาเสา
โอ้กินกับบ่าวลาเช้านี่
โดย
บ่าวลาเข้าบ้านน้องตุ้ยแล้วพี่น้องทั้งทีมงานเนาะบ่าวสัญญาก็สิได้
โอ้
ไปนำลัง
เว้าค่อย ไปหาหน่อไม้เว้าใช้ลานว่าเว้าใช้น้องว่า แม่จะไปหาหน่อไม้ใช่คนนี้เว้าไปหาหน่อไม้อยู่นาอันเบาดอน ไปหาทางนาผู้บ่าวเนาะว่า บ่หัดเว้าเด้อเว้าคนนี้หายเลย <laughs> ก็ยอก
<laughs> เพิ่น เพิ่นหยอกเนาะ เพิ่นหยอกพี่น้องเอ้ย
เอ้ยน้องพี่ผู้บ่าวผู้สาว
เอ้ยน้องเนาะโอ้จากนี้ไปหาหน้าไอดอนก็ใกล้เติบเนาะ
โอ้โหนึกว่าพุ่นอีกไปหาหน่อไม้นานาอาดอน
หน่อไม้หยังอะนะฮะ
มันก็สะ
กะสะ
โดย
หน่อไม้บงหน่อไม้ไหลบ่มีเนาะ
บ่มีคือทางพุ่นได้ ทางพุ่นมีได้หน่อไม้ไร
เป็นได้อันเดียวนี่หันบ่ได้เจ็บหัวหรือบ่
บ่ขายแล้ว
ไข้แล้วเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
ว่านี่เปียก
เฮาก็
มีแต่ขี้ตมมันบ่ค่อยถม
นี่ฮะ
โดย
แม่นขุดเอาดินหัวโพนนี่แม่มาใส่
มันอุ้ยมันอันนั้นมันติด คันฝนตกแล้วก็มันสิเหนียวถึก
มันเหนียว
โดย
แล้วไปเอาดินมาแต่ไสตัวนี้
โอ้อยู่นอกโอ้
โอ้เอาดินทรายมาเนาะ
ดินทราย มันแห้งไว
มันแห้งไวแม่พี่น้องเอ้ย เอาจังได้ก็สู้ๆไป ยังอีกบ่ด้นดอก เพราะว่าทั้งบ่าวสัญญาก็เห็นคลิปทั้งพ่อพรว่า
โดย โดย โดย
ทั้งสองครอบครัวแม่ลูกเริ่มจะได้เฮือนใหม่แล้วพี่น้องเฮาก็ดีอกดีใจนำเพิ่นเนาะแต่ว่าทั้งบ่าวสัญญายังบ่มีทุนมาสมทบนำเพิ่นพี่น้อง
โดย สาธุลูกเอ้ย สาธุ
มีแต่ทั้งทีมงานเนาะ
สาธุ
เพราะว่าทั้งบ่าวสัญญาครับ เวียกหลายอยู่บ้าน
สาธุ
อยู่มื้อหนึ่งสองมื้อแล้วก็กลับมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วก็กลับบัดนี้คือสิบ่มีแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าทั้งเวียกทั้งงานก็เคลียร์แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
สาธุ โดย
เพราะว่า อยากกลับมาในมื้อวานนี่ครับ
โดย
พ้นมื้อได้วานนี่
โดยโดย มัดมือ
อยู่พีได้ซะ
มัดมือ
มื้อคือกันเนาะ
โดย
แต่ว่ามื้อนี้แดดพี่น้อง
จักแล้วจักกะสิตกอีกแมลงนี่ก็บ่ฮู้เด้อ
ยังบ่ฮู้เนาะแม่เนาะ
โดย
ยันสิตกอีกมื้อแรกนี่ก็ยังบ่ฮู้เพิ่นว่า
โดย
ໄປໄດ້ເສຍຫຍ້າແປ້ນລະບໍ່ບັດນີ້?
ຍັງ ພໍດີແມ່ຝົນຕົກວານນີ້ກໍຢູ່ອີກ.
ອໍ ມັນຂຶ້ນໃໝ່ອີກແລ້ວເນາະ.
ຂຶ້ນແຕ່ຕາມມັນຂຶ້ນແລ້ວ.
ແມ່ຊິເອົາບໍ່ໄດ້ໝາກຖົ່ວຊິຊື້ມາໃຫ້?
ເອົາ.
ໃນໝາກຖົ່ວກັບໃນໝາກຫຍັງເຈົ້າຢາກໄດ້?
ໃນໝາກແຕງ.
ໃນໝາກແຕງ ໃນໝາກຖົ່ວ
ແລ້ວກໍຜັກອັນນັ້ນ ຜັກກາດອັນນັ້ນເດີ ຜັກກາດກຸ້ງຫະ ຈັກວ່າຜັກກາດກຸ້ງ.
ມັນເປັນແບບໃດຜັກກາດກຸ້ງແມ່?
ອ້າວ ໃບບັກໃຫຍ່ຫັ້ນເດ້.
ອໍ
ບໍ່ເອົາຜັກກາດນ້ອຍຫະ ເອົາ
ຜັກກາດຫຶ່ນໆຫັ້ນແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ຜັກກາດເຮົາຄັນຊົມຫະ ໃບໃຫຍ່ຫະ
ຄັນຊົມ ໃບບັກໃຫຍ່. ມັນຊິມີບໍ່ໃນຕະຫຼາດຈຸດສຸມນີ້?
ມີ.
ມີເນາະ.
ຫາເອົາໂລດໃບອັນໃຫຍ່.
ເພາະວ່າບ່າວສັນຍາກໍເຄີຍເຫັນອັນພໍ່ແມ່ປູກແຕ່ກີ້ ໃບບັກໃຫຍ່ ສ່ຳໃບຕົງກຸ້ງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີແຕ່ຜັກກາດອັນນັ້ນລະຂ້ອຍປູກ. ເປັນ
ແລະເວລາເຮົາປູກແລ້ວ ແລ້ວເຮົາກໍເອົາໄວ້ໃນມັນເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປໄດ້ບໍ່ໄດ້ໄປຈັບກົບບໍ່ນ້ອງ?
ບໍ່.
ບໍ່.
ລູກຊິໄປຈັບກົບ ພໍດີເປັນວິນ ນອນຕໍ່.
ອໍ ກົບຫຼາຍບໍ່ແຖວນີ້?
ຄັນຝົນຕົກພໍໄດ້ກິນໄດ້ເຍືອງນະ.
ພໍໄດ້ກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ໄປຫາເຍືອງແຖວໃດຝົນຕົກນີ້?
ເຍືອງແຖວນີ້ແຫຼະ ແຖວຄັນນານີ້.
ມັນຢູ່ຕາມຄັນນາ.
ໂດຍ. ມີດັງຄຸບ ຄຸບເອົາ ຄຸບເອົາ.
ຄັນວ່າມັນບໍ່ໂຕນນີ້ກະຊິໄດ້ຫຼາຍເນາະ.
ໂອ້ ວ້າວ ມັນບໍ່ໂຕນ ນີ້ນ້ຳເລີ່ມບົກນີ້.
ມັນກະອັນເວົ້າງ່າຍວ່າ ຄັນວ່າມີດັງຄົບ ມັນກະງ່າຍໄປແນວໜຶ່ງເນາະ.
ໂດຍ.
ແລມໄດ້ຊັ້ນມີບໍ່ແຖວນີ້ ແລມ?
ແລນ
ແລມ ແລມແບບແທງປາຫັ້ນເດ້.
ເອີ
ບໍ່ຈັກເລີຍ.
ບໍ່ຈັກ ບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍເນາະ.
ຜູ້ຊາຍດອກເຮັດນະ.
ມີແຕ່ຜູ້ຊາຍ. ໂດຍ. ໂອ້ ເຂົ້າເຂົາເຈົ້ານີ້ຖອກແລ້ວເນາະແມ່ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຖອກແລ້ວ ໜ້າຈະເປັນເຂົ້າ 3 ເດືອນອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ເຂົ້າພັນນ້ຳຕານ ເຂົ້າອັນ
ເຂົ້າພັນນ້ຳຕານ.
ໂດຍ. ເຂົາຄົນກົວຄວາຍເນາະ.
ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າຈູງຄວາຍໄປຂາຍບໍ່?
ບໍ່ ຄວາຍຫວຽດ. ອໍ ຫວຽດຈ້າງ ເຂົາຈູງ ຊື້ມາໂຮມ ມາໂຮມ ແລ້ວກໍຈ້າງໃຫ້ເຂົາຈູງມາແລ່ນເຂົາ.
ໂອ້ ຄວາຍຫວຽດ.
ໂດຍ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົາເຈົ້າຂ້າງົວຂ້າຄວາຍຫຼາຍທາງນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຄືທາງບ້ານບ່າວສັນຍາ ແທບຈະບໍ່ຢາກມີເລີຍ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າທາງນີ້ຫວຽດເຂົາເຈົ້າຊື້ໂຮມກັນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍຈ້າງຄົນຈູງ.
ໂດຍ.
ເຂົາຊື້ໄປປະຢູ່ໃສອັນນີ້ຫະ?
ຈຸດສຸມ.
ອໍ ຊື້ໄປຢູ່ຈຸດສຸມເນາະ.
ໂດຍ.
ຕົ້ມແຕ່ເຊົ້າແລ້ວບໍ່ລູກໄມ້ນີ້?
ແຕ່ເຊົ້ານີ້.
ໄປຫາວານນີ້?
ໄປຫາເຊົ້ານີ້.
ອໍ ແນນນາກໍໄປບໍ່ແນນນາ?
ບໍ່.
ຢູ່ເຮືອນ?
ໂດຍ.
ຢູ່ເຮືອນຄົນດຽວໃຫ້ແມ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປໄດ້ເສື້ອນັກຫ້ອງນັກຮຽນຊັກໄວ້ແລ້ວບໍ່?
โดย.
ມື້ອື່ນໄດ້ຍ່າງໄປແຕ່ເຊົ້າແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າລົດຈັກກະຍານ ຫຼືວ່າລົດຖີບກໍບໍ່ມີເນາະ.
ມີແລ້ວ.
ມີແລ້ວບໍ່?
ມີແລ້ວ.
ໂອ້ ໃຜຊື້ໃຫ້?
ບ່າວຫຼ້າ.
ບ່າວຫຼ້າ ໃສລົດຖີບເຈົ້າເດ້?
ຢູ່ເຮືອນລຸງ.
ຢູ່ເຮືອນໃນບ້ານພຸ້ນ.
ໂອ້ ໄປປະໄວ້ຢູ່ພຸ້ນ.
ໂດຍ. ບໍ່ມີໝ່ອງໄວ້.
ມື້ອື່ນກໍຖືວ່າອັນຖີບໄປແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຖີບເປັນແລ້ວ?
ເປັນ.
ເປັນແລ້ວຖີບ.
ເປັນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍດີຄືກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຍັງວ່າອັນ ກັບມາແຕ່ວຽງແຕ່ເວັນ ມາເຮັດວຽກຊ່ວຍແມ່ເນາະ ກໍວ່າແມ່ນ.
ໂດຍ.
ມາເຮັດຊ່ວຍແມ່ ແຕ່ອັນຍັງວ່າເລີກ 4 ໂມງກະຮອດພີ້ກະ 4 ໂມງປາຍໆເນາະແມ່ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຖ້າວ່າຍ່າງນີ້ກະຊິແວະຫັ້ນແວະນີ້ອີກ ມັນກະຊິດົນອີກ.
4 ໂມງ 5 ໂມງພຸ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ຈາກນີ້ໄປຫາໂຮງຮຽນກະປະມານວ່າອັນຫຼັກປາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫຼັກປາຍໆນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ທີມງານພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວສັນຍາກະດົນເຕີບແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາ ທັງບ່າວພອນ ບ່າວນ້ອຍເນາະ ແລ້ວກະບ່າວຫຼ້າ ເຂົາເຈົ້າຢູ່ພີ້ຕະຫຼອດເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າທາງເຮົາກະ
ເພິ່ນມາຄູ່ມື້ເພິ່ນ
ດົນໆມາເທື່ອພີ່ນ້ອງ. ຊ່າງບົວກໍມາຢູ່ບໍ່?
ມາວານນີ້ບໍ່? ວານນີ້ເນາະ.
ວານນີ້ມາເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິເລາະໆອ້ອມແອ້ມເຮືອນເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າອັນເພິ່ນຊິປຸກເຮືອນທາງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ ໜ້າຈະເປັນໝ່ອງນີ້ແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າທາງທີມງານວ່າ ບ່າວພອນວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ເຮືອນໃໝ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງໄປໃນຄລິບເນາະ. ບ່າວສັນຍາກະ ໂອ້ ດີອົກດີໃຈພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳບໍ່ເຕັມເລີຍບໍ່ແມ່ ອັນເຈົ້າເຮັດແບບນີ້ນີ້?
ບໍ່ ຈະໄດ້ໄປຄືເຊົ້ານີ້.
ໂອ້ ມື້ວານນີ້ໄດ້ສັ່ນເຕັມເລີຍແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ ຊິເຕັມນີ້ຖ້າມັນໄຫຼ.
ເອີ ເຈົ້າອັນດຶງລົງເນາະ. ໂດຍ. ແມ່ນ ຄິດວ່າຮືໄວ້ແບບນີ້ຕະຫຼອດໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາຊິໄປເບິ່ງທາງທີມງານກ່ອນເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າເປົ່າຫຍັງ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອົາ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ ແຕ່ງລົດໃໝ່ແລ້ວບໍ່ດຽວນີ້ຮະ?
ແມ່ນ.
ສະບາຍເນາະ.
ຮະ?
ສະບາຍເນາະ ແຕ່ງລົດໃໝ່ແລ້ວເນາະ.
ກໍບໍ່ສະບາຍປານໃດ.
ເປັນໄດມື້ວານນີ້ ຝົນຕົກແຮງຢູ່ບໍ່?
ແມ່ນ ເມື່ອວານນີ້ເບິດມື້ຝົນຕົກ.
ມືດມື້ເລີຍເນາະ.
ມັນຈະຄິດໃສ່ຫົວໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ບ່າວສັນຍາຄິດວ່າຊິມາເມື່ອວານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິເກັບບວບມາຝາກບ່າວນ້ອຍກັບເຈົ້າແດ່ ເກັບບໍ່ໄດ້.
ເປັນໄດ້ບໍ່ຍາ?
ບໍ່ເຫັນໝາກ.
ນ້ຳມັນຫຼາຍ.
ນ້ຳມັນຫຼາຍ.
ເອີ ຍາມນີ້
ນ້ຳຂາວໝົດເລີຍໄດ໋ເທົ່ານັ້ນຫະ. ທາງບ້ານບ່າວຫຼ້ານີ້ອັນຂຶ້ນຈົນຄືເກົ່າ ຄືອັນໃສ່ມອງແຕ່ກີ້ຫັ້ນແຫຼະ. ເພາະວ່າຊຸມື້ນີ້ກະມັນເປັນຕາມສະພາບມັນເນາະ ເວົ້າງ່າຍໆເນາະ ວ່າແຕ່ຝົນຕົກໜ້ອຍໜຶ່ງກະເຕັມໝົດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເປັນໄດ້ ໄດ້ຍິນຂ່າວແວ່ວໆວ່າເພິ່ນຊິໄດ້ເຮືອນ ຫຼືວ່າໄດ້ທີ່ຢູ່ແລ້ວບໍ່ ບ່າວພອນ ຫຼືວ່າເປັນແນວໃດ?
ກໍຊິມີເຮືອນແລ້ວ.
ຊິມີເຮືອນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ກໍອີກບໍ່ເຫິງດອກ ຕອນນີ້ກຳລັງລວບລວມໄມ້ນັ້ນນີ້.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຖ້າໄມ້ມາແລ້ວ
ດີອົກດີໃຈນຳເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄ່າຊົງຄ່າສ້າງກໍວ່າກັນອີກທີ ແລ້ວແຕ່.
ຊິເຮັດກັບແບບກະຕ໊ອບນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າຊິເຮັດເປັນເຮືອນເລີຍ?
ເຮັດເປັນເຮືອນເລີຍ.
ເປັນເຮືອນເລີຍ.
ແມ່ນ.
ສ່ຳເຮືອນອ້າຍແກ້ວພຸ້ນ.
ຫາກຊິຫຼຸດໜ້ອຍໜຶ່ງ ປະມານ 5 ຄູນ 6 ເຮືອນນະ.
5 ຄູນ 6 ກະສ່ຳເຮືອນນ້ອງເບີຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ. 5 ຄູນ 6 ໄດ້ນະໃດ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ. ສ່ຳເຮືອນນ້ອງເບີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍ ໂອ້ຍ ດີອົກດີໃຈພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນໄດ້ທາງໄອດອນເຮົາໄດ້ສັດ?
ໄອດອນກໍມີຂ່າວດີເຂົ້າມາອີກ ຫຼັງຈາກຂ່າວຮ້າຍຜ່ານໄປ.
ໂອ້
ຂ່າວດີກໍຄືຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີປະສານງານຕໍ່.
ປະສານງານຕໍ່ເນາະ.
ແມ່ນ ກຳລັງສັ່ງໄມ້ນັ້ນນີ້ ພວກໄມ້ແປ້ນໄມ້ຫຍັງເຂົ້າມາເພີ່ມ ແລ້ວກໍຊິເກາະອອກທາງດ້ານໜ້າເພີ່ມ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືເຫັນຂ່າວແວ່ວໆມາເນາະວ່າຖືກຍົກເລີກແລ້ວ ອຸ້ຍ ຕື່ນໝົດແຮງ.
ແມ່ນ ທີແລກ
ອ້າວ ວ່າ
ທີແລກກໍງຽບເນາະ ເລື່ອງງຽບໄປ ພໍວ່າຍົກເລີກໄປ ເພິ່ນກໍເລີຍປະສານງານຕໍ່ໃຫ້.
ແມ່ນ
ປະມານນີ້.
ບໍ່ວ່າຄິດວ່າບ່າວສັນຍາຈ້າງເຮັດກະຕ໊ອບບາດດຽວຍົກເລີກໝົດເລີຍວ່າ
<laughs>
ບໍ່ວ່າຊິເປັນໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ຖືວ່າອັນເພິ່ນຊິໄດ້ເຮັດຕໍ່ແລ້ວເນາະ ບ່າວພອນເນາະ.
ແມ່ນໆ ເພິ່ນຊິປະສານງານຕໍ່ລະ.
ຈັ່ງໃດກໍດີອົກດີໃຈນຳເພິ່ນ ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂທ້ ໄປໄດ້ແມ່ຈືດແລ້ວບໍ່ນະຮະ? ຈືດຢູ່.
ກິນເບິ່ງ.
ຢ້ານມັນຂົມ.
ເອີ ຂົມນີ້ແຫຼະ.
ຂົມແນ່ເນາະ.
ລູກໄມ້ກະສະ
ລູກໄມ້ກະສະ. ໃສ່ເຈົ້າຈີກເບິ່ງດູ. ຄັນຍັງເຫຼືອງໆລະຂົມ. ເອົາຈົນແບບວ່າມັນເປັນຕຳກໍໄດ້ແມ່ເອີຍ.
ຊິແມ່ນ.
ເປັນຕຳກໍໄດ້ ບາງກໍກະອັນຈືດໄວ.
ພໍດີແຊບ.
ພໍດີແຊບເນາະ.
ຂົມຊິ
ພໍດີແຊບເພິ່ນວ່າ
ຈະໜ້ອຍ ຍິນນ້ຳອີກ
ແມ່ນ ຍິນ
ຍິນນ້ຳເລີຍໃສ່ນ້ຳຕານ.
ເທື່ອໜຶ່ງສອງເທື່ອພໍໄດ້ແໝ ໄປໄດ້ໃສ່ຢູ່ບໍ່ໃນໜ້ານີ້ຮະ?
ໃສ່ ຍິນນ້ຳໄປຕັກນ້ຳເລີຍ ນ້ຳໝາກ.
ໂອ້ ໃສ່ເລີຍເນາະ. ໃຜແກວ່ງອັນນີ້ ແມ່ບໍ່ແກວ່ງນີ້?
ນາງແນນນາ.
ອໍ ຂີ້ມັນຢາກລົງເນາະແມ່ເນາະ. ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງ ຂີ້ມັນຢາກລົງ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຝາກໄປຕິດຕາມຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍເຮົາກໍດີອົກດີໃຈນຳຄອບຄົວສອງແມ່ລູກ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຊິໄດ້ເຮືອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ຍັງອີກບໍ່ດົນເພິ່ນວ່າ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ.